สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้ก็เป็นเรื่องของการสมัคร นายกอบต.สมาชิกอบต.ที่จะมีขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ ถ้าท่านเป็นว่าที่ผู้สมัคร แต่ท่านถูกกักตัวนะครับ สิบสี่ วัน เนื่องจากท่านเป็นกลุ่มเสี่ยง เช่นเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม หรือบุคคลในครอบครัวของท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งว่าตัวท่านเองเนี่ย ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำอย่างไรนะครับ หลายคนมองประเด็นนี้ว่าก็ไม่ต้องให้คนกลุ่มเนี่ยไปสมัคร ถ้าท่านคิดแบบนั้นเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีมุมมองด้านเดียวนะ ท่านลองมองมุมกลับ ท่านจะเห็นว่าถ้า บุคคลกลุ่มนั้นเป็นตัวท่านเอง หรือเป็นบุคคลในครอบครัวของท่าน ที่มีความประสงค์เขาวางแผนเขาหาเสียงนะครับ เขาช่วยเหลือชาวบ้านมา ยาวนานเพื่อรอโอกาส ที่จะมีการสมัครอบต.ซึ่งรอบนี้เนี่ยรอมา แปด ปีนะครับ แต่ปรากฏว่า เขาถูกกักตัวหรือเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่ง อันที่จริงมันคือการเจ็บป่วยปกติ มันไม่ได้ทำผิดอะไรนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ ถ้าเรามองมุมแบบนี้เนี่ย เราจะรู้สึกเห็นใจเขา อยากให้เขาได้สมัคร ที่เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าจะให้ไป สมัครเหมือนคนปกติทั่วไปก็คงไม่ได้ เนื่องจากว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีคำสั่งของท่านผู้ว่า อยู่ว่ามีมาตรการ อย่างไรนะครับ เรื่องนี้เนี่ยกกต.เขาต้องถกกับสบคนะ ในช่วงนี้ครับ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเขาถกประเด็นนี้ และเขาต้องประกาศเป็นมาตรการออกมาว่า ถ้าผู้สมัครที่ถูกกักตัวหรือเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยจะทำอย่างไรกับบุคคลกลุ่มนี้ ซึ่งผมคิดว่าเขาจะหาช่องทางนะครับ ช่วยให้สามารถสมัครได้ แต่สมัครอย่างไรให้เจ้าที่รับสมัครกับตัวของ บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยปลอดภัย เดี๋ยวเขาจะมีวิธีเองนะครับ ต้องติดตามนะครับ คิดว่า ต้องไม่ช้าแล้วครับ วันสองวันนี้ต้องเห็นผลนะ ทีนี้เรามอง ข้ามไปนะครับ มองข้ามช็อตไปอีกนะ ถ้าเกิดสมัครได้ทุกท่านครับ อย่าลืมนะตอนที่ท่านสมัครเนี่ยท่านอาจจะไม่ติดก็ได้โควิด สิบเก้า หรือท่านอาจจะไม่ต้องถูกกักตัวก็ได้ แต่ระยะเวลาตั้งแต่ท่านสมัครเนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม แต่เราเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ มันมีห่วงเวลาเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนกว่านะครับ อย่าลืมนะช่วงท่านหาเสียงนะครับ ภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ บางคนเนี่ยอาจจะติด โควิด สิบเก้า ก็ได้ หรือบางคนอาจจะถูกกักตัวเนื่องจากว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับคนใกล้ชิดท่านติดเชื้อมาอย่างเนี้ย เกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ ซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง ท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ย ผมว่ามัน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 รุนแรงนะมันร้ายแรงสำหรับผู้สมัครทั้งหลายนะครับ บางคนก็มองว่าอ๋อไม่ไปก็ไปแจ้งเหตุสิ มันเป็นเหตุที่ แจ้งได้อยู่แล้วนะครับเรื่องของโควิดมันก็จริงครับมันก็ถูกแต่ว่า อย่าลืมนะบางคนเนี่ยนะครับการการเลือกตั้งท้องถิ่นใน อบต.เนี่ยสมาชิกอบต.ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย บางครั้งคะแนนมันเฉือนกันไม่กี่แต้มนะครับการที่ตัวท่านเองเป็นผู้สมัครและไม่ได้ไปเลือกเนี่ย หรือบุคคลในครอบครัวของท่านที่อยู่ใกล้ชิดท่านถูกกักตัวหมดมันก็หายไปหลายคะแนนนะ อย่างเนี้ยครับมันก็ต้องมีมีวิธีนะว่าเอ๊ะกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วเนี่ยจะมีวิธีการใดที่ จะทำให้เขามีโอกาสได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดนี่เป็นการบ้าน การบ้านชิ้นใหญ่ของกกต.ต้องหาวิธีนะครับจัดการให้ได้ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนว่าใจเขาใจเรานะครับรอโอกาสกว่าจะได้เลือกตั้งแปดปีสมัครไม่ได้เพราะโควิด หรือแม้สมัครได้แต่วันเลือกตั้งไม่สามารถไปเลือกตั้งได้เพราะว่าถูกกักตัวเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือเป็นผู้ติดโควิด แต่ปรากฏว่าคะแนนเชื่อเฉือนกันนะครับแพ้ชนะกันแต้มสองแต้มแต่ครอบครัวท่านไม่ได้ไปกากบาทสักคนแล้วก็แพ้อย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนแหมลงเวทีชกไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ ท่านต้องติดตามนะครับข่าวสารผมว่าวันสองวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกกต.ต้องประกาศออกมาเพราะว่าอาทิตย์หน้า วันที่สิบเอ็ดนะครับถึงสิบห้าเขาจะสมัคร อบต.ทั่วประเทศแล้วนะครับเราจับตาดูพร้อมกันนะครับว่ากกต.จะมีประกาศมาตรการอย่างไร ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ